โหมดใหม่ไฟฟ้าแรงสูงใน Call of Duty Warzone Mobile อีกหนึ่งโหมดที่บอกเลยว่าน่าสนใจและน่าจะสนุกมากๆครับ เป็นโหมดที่จะ drop พลังพิเศษมาจากสายฟ้า จะทำให้ตัวละครของเรานั้นมีความสามารถที่เก่งมากขึ้นครับ โดยวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เรามากับน้องอาร์ต airsoft กันอีกแล้วครับ บอกเลยว่าวันนี้กดแชมป์กันรัวๆแน่นอน ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง PC และใน mobile Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับ และตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับ ถูกลงกว่าเดิม 50%ครับ ใครสนใจอยากเติม CP ราคาถูก สามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ สุ่มทักษะเสริมเมื่อโดนฟ้าผ่าเหรอ
เราต้องเน้นอยู่นอกอาคารพี่ ถ้าเราอยู่ข้างในเราจะไม่ได้พลัง เราต้องให้โดนฟ้าผ่า เราต้องเล่น
อ๋อ
outdoor เท่านั้น
เทพเจ้าสายฟ้า
ด่านมันเป็นกลางคืนป่ะพี่ ฟ้ามันมืด
ฟ้ามัวเหมือนฝนจะตกอ่ะ
อ๋อฝนจะตก
แต่ชอบฉากเปิดใน mobile มากกว่านะ มันดูเท่ดิคอมันดูเยอะดิ
ใช่ <laughs>
มันดูแบบแบ่งลำใครลำมันอ่ะ ชอบโหมดนี้ครับ สบายดีครับ โดด ไม่ <laughs> ต้องโดด <laughs> ให้เพื่อนโดดไป
แล้วเราจะโดดไหนนี่
<laughs> เลือกเลย
เอาโดดก่อน เอาหัวทิ่มลงไป
เก็บปืนแล้วผมได้ปืนแล้วข้างล่างปืนเยอะมาก เราต้องเล่นข้างนอกใช่ปะอยู่ในพื้นที่โล่งเพื่อรับทักษะสายฟ้าได้เลย คนลงเต็มเลย กระสุนหมด
ลงไปครับ
ดาว
หาปืนกลอยู่ โอเคได้แล้ว
ได้ข้างหน้ามีอีกตัวข้างหน้ามีอีกตัว ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
มาแล้ว เฮ้ย
โอ้ย ตาย
อ๋อหมอบทำไมพี่น้อง
ใส่กอก่อน
โอ้ยไปอยู่ข้างบนครับ บนดาดฟ้าบนหัวเรา
โอเคเห็นละ
อุ้ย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 โดนฟ้าผ่า ไอ้บ้า
เฮ้ยอาร์ตโดนฟ้าโอ้ยผ่าแล้วเอ้าคุณหลบใส่ฟ้าฟาดคือต้องยืนนิ่งๆเหรอ
หัว
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นว่าผมหลบผมไม่ได้หลบพี่ผ่าลงมาหัวกระบาลผมเร็ว
อุ้ยกระสุนผมไม่มีมันหมด
ใช่เหรอ
โอ้โหกดค้างได้เลย
โอ้ เฮ้ยไหน
ดู
เฮ้ย โอ้ยฟ้าผ่า
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
speed boost ผมได้ speed boost
พี่ก้องได้ วิ่งเร็วเหรอ
วิ่งเร็ว The Flash ผมเป็น
โอ้โห
The Flash
<laughs> แล้วอ๋อมันมีเวลาหมดด้วยนะพี่
อ๋อโอเคโอเคเห็นละ
เราต้องรีบใช้
ข้างล่างข้างล่าง ดาวดาวดาวตาย
ต้องรีบใช้พลัง
ต้องรีบบวกอ๋ออุ้ย ฟ้าผ่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว <laughs> ผมได้พลังเดิม3รอบเลย
เออ อ๋อสวยอยู่ คุณหลบแต่ฟ้าฟาดไม่ได้จะหลบแบบเองผ่าข้างหน้า โอ้อยู่ไหนวะ ตายตายตาย
ตอนแรกผมนึกว่าศัตรูยิงระเบิดใส่บึ้งมีเลือดลดด้วยนะ
เออคือเดินไปไฟช็อตไปอ่ะ
<laughs> เท่มาก
<laughs> โอ้ฟ้าผ่าบูทยิงรัวอ๋อมันซ้ำไม่ได้หรอมันซ้ำไม่ได้ ซ้ำไม่ได้ปะเนี่ยเพราะเมื่อกี้พี่ยังไม่หมดวิ่งเลยเนี่ยได้ยิงค้างละ เออ
โอเคพลังผมจะหมดแล้วเอ้ยเรามีตังค์เท่าไหร่ ไม่พอไม่เพียงพอ
9,000ไม่พอเหรอ
เฮ้ย
มันล้านเท่าไหร่เอ้ยฟ้าผ่า
พอไหม
speed boost เอ้ยได้ซ้ำได้ซ้ำได้เนี่ย ได้ speed boost กับยิงรัวละ
อ๋อ พี่ก้องขอตังค์หน่อยครับ
แป๊บนึงกดตัง ยังไงวะ
กดยังไง กดที่กล่องกระเป๋า
ลง แล้วก็ โอเค
เออ เอ้า UAV ไม่มีเอ้ยไอ้นั่นไม่มีขายเหรอ
เฮ้ยเพื่อนข้างหลัง ตาย
ไม่มีโหลดเอาขาย
ตาย อ้าวเหรอ
ไม่มีมีแต่ชุบตัวเองมีกล่องกระสุน UAV
อ้าว ใส่แม่ใช้โหลดเอามั้งเดี๋ยวจะโกงเกินไปเหรอ
<laughs> โอเคให้ใช้แต่ปืนด่านงั้นเราต้องหากล่อง
ฟ้าผ่าอีกแล้ว
ต้องทำ quest กล่อง
โอ้ speed boost เฮ้ย speed boost ได้2อันด้วยอ่ะหูนี่วิ่งดูตัวพี่วิ่งเลย โอ้โห
<laughs>
โอ้มันซ้ำได้ด้วยมันซ้ำได้ด้วยเนี่ย speed boost 2อัน
เจ๋งว่ะ มีคนอยู่ที่ร้านค้าข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เพื่อนเราก็ไล่ยิงเหมือนกันนะ เห็นละ มันชุบจะล้มจะล้มนัดเดียว
โดดลงโดดลง
ไปแล้ววะ
ไปไหนแล้ว
ไปแล้วขึ้นบนเหรอ เราวิ่งไววิ่งไวคุมไม่อยู่
น่าจะใช่
เดี๋ยว
ตามไม่ทันเลยเนี่ย
อยู่ไหนวะไม่อยู่ไหนวะ
อย่างกับโซนิกเม่นสายฟ้า
อยู่ไหนวะไปไหนแล้ววะ
โอ้โหมัน ไอตัวนั้นเร็วกว่าพี่กันเลยนะ
เออมันหายไปแล้วหรือมันเข้าไหนไม่รู้โอ้ฟ้าผ่า booster สอดแนม
อุ้ยมัน
คุณมองเห็นทุกคนอ๋อ
ที่ผมเห็นล่ม
UAV ได้ Advanced UAV เทจัด
ใช่ใช่ ใช่ เนี่ยเห็นหมดเลยศัตรูอยู่ข้างล่าง
เอออยู่ข้างล่างเราอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมตกตึกขาหัก
อ่ะ อ่ะ ชุบได้อยู่ชุบได้เดี๋ยวลงไป จะได้ไม่ต้องเปลือง
อุ้ยศัตรูมาพอดีศัตรูยืนมองหน้าผมอยู่
อยู่ไหน
โอ้โห
อุด
โอ้โห
โอ้มันได้กระสุนไม่จำกัดพอดีเลย
รัวหมดแม็กเลย
โอ้ ไปคุกด้วยเหรอมีไปคุกด้วยเหรอคุกใหม่เหรออ๋อมันไม่ใช่ Resurgence เหรอมันคือมาคุกเหรอมันคือ Battle Royale เหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออ้าวเกิดเลยอ้าว
เอา เอา
อ้าวแล้วก็กูแหลกก็ปิดอ้าวอะไรวะเนี่ย
แล้วเราจะไปหาอาวุธที่ไหนกันเนี่ย
โอ้ยคุณหลบสายฟ้าฟาดไม่ได้จะหลบ ขอปืนผมเจอลูกซองเอ้ยแย่เจอศัตรู บ้าเอ้ย โอ้บ้าเอ้ย หนียังไงอะ หนียังไงอะมุมเนี้ยโดนเจอศัตรูอะหวานได้ปืนดีอยู่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ
ฟ้า
คิดว่าโดนยิงตลอดเลย
<laughs> ฟ้าผ่าเลือดรถด้วยนี่หว่า
ร้านค้าอยู่ข้างล่างใช่รถจิ๊ดนึงพอให้ตกใจ
พอเหรอ 3,500 พอ
2,500ฮะโหมดนี้
โอเคถูกอยู่
โอ้ยโดน <laughs>
ไอ้บ้าเอ้ยแล้วผมมี
ตัวเดิมเลยซื้อปุ๊บโดนปั๊บ
0 บาทอะดิมันมีคนยิงมาอีกอะเนี่ย
อ๋อเหมือนมันจะรู้ด้วยเพราะแบบฟ้าผ่าลงตรงไหนมันมีคนตรงนั้นมันเห็นฟ้าผ่าปุ๊บมันวิ่งมายิงผมเลย
อ๋อโอเค โอ้โหแล้วดูปืนที่เรามีบาสบีปะ
อือหือ
เฮ้ย3ก็โอเคก็โอเค ก็โอเคก็ไม่แย่ก็ไม่แย่
ยังตั้งหลักไม่ได้มาแบบงงๆอยู่
มาแบบงงจริงไปเลยอ๋อเราเก็บ quest ไป
ไปฮะ ไปทำ quest กันดีกว่า
แต่ก็มีคนไปอยู่นะ
ต้องตั้งหลักก่อน
มีคนไปอยู่นะคนหนึ่งได้วินเชสเตอร์โอ้ my god โอเค โอ้โหปืน
เดี๋ยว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  มาแล้ว
ฟ้าผ่ามาแล้ววิ่งไว
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ไปเพื่อนเราเก็บ quest อยู่
ผมยังไม่เคยได้วิ่งไวเลย
ได้ปะ
อุ้ยสองคนพี่
อุ้ยมันไม่ล้ม
อื้อหือ
ก่อแตกเฉยๆ
พระจ๊ะเอ๋พอดี
วิ่งมาช่วยไม่ทัน อ๋อมันมีกระสุนไม่จำกัดแน่เลยเมื่อกี้
โอ้ยกูแหลกใหม่ด้วยไม่คุ้นชินเอาซะเลย
โอ้ผมจะรอดไหม โอ้ คุกใหญ่อยู่นะเนี่ย
ฟ้าทำไมไม่ผ่าลงหัวผมวะ
ผมโดน
ผ่าลงข้างๆ
คนปาระเบิดใส่มั่งเดินมาปาระเบิดใส่ คอนเทนต์เหรอ มาละ
มาแล้ว speed boost โอ้โหวิ่งเร็ว ปื๊ดปื๊ดโอ้โห
ตี ไอ้ตีนั้นอยู่ปะ ข้างล่างมีคนนัดข้างล่างมีคนตัวหนึ่ง โอ้โหโดนอะไรวะ โอ้โห
แกดาวครับ
โดนแก๊สพอดีเมื่อกี้
ตัวผมวิ่งไวเกินแล้วแบบ เล็งไม่ทันอ่ะ <laughs> ศัตรูมีในตึกอยู่
ข้างล่างมีล่างมีโอ้ยล่างมีเต็มเลยสองตัวสองตัว ตีเดิมเลย
โอ้ยตัวมันวิ่งเร็วแล้วแบบ
<laughs> control ไม่อยู่
เออมันจูดเกินอ่ะ
สวย อาร์ตขาดตั้ง100 บาท
เอ้ยตังค์ผมไม่พอนี่ว่า
<laughs> ขาด100 เดียว
<laughs> เฮ้ย เอ้าไปโดนจับระเบิดตัวเองตาย
สวย <laughs>
ผมยิงโดนเคมอมัน
โอ้โหสวยว่ะเฮ้ย แม่นเนี่ยเขาเรียกว่าแม่น ทุบตัวเองอีก สวย
ไป
เพื่อนเราก็ตายแล้ว
เอาเงินมาเอาเงินมา
<laughs> ซื้อเพื่อนได้เลยเพื่อนเราก็ตายแล้วเหมือนกัน
เอ้ยโดดขึ้นไม่ได้เออ เอ้ามันไม่ให้ซื้อในแก๊ส
อ๋อดูแก๊สพอดีอ้าวเพื่อนเราออกไปแล้วเหลือเราสองคนละ
โอ้ยเพื่อนใจร้อนน่ะโอ้ยไม่ชอบ speed boost เลย <laughs> วิ่ง
ไวเกิน
เอาหน้าไถผนังตลอดเลย อุ้ยได้กระสุนว่ะได้กระสุนแล้วอยากบวกเลยพี่มีคนข้างบนกระโดดลงมา
เห็นแล้ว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 ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ดาว
สวย ขวามีตัวขวามีตัว
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม เฮ้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ยล้มแล้ว ยิงอยู่ยิงอยู่ล้มล้มล้ม ตายตาย
โอเคครับ
โอ้ไวจังวะ
เฮ้ยเอ้ยระเบิดมาอีกแล้ว
เฮ้ยผมมี cluster ผมโยนโอ้โหฟ้าผ่าโอเค
ออกไม่ได้แล้ว
โยน cluster ไม้ไปละเฮ้ยวงอยู่ที่เราด้วยนะ
ครับผม
ระวังหัว
เฮ้ยเหลือ2-2
โอเคโอเคน่าอยู่ข้างบนน่ะตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตรงเนี้ย
ใช่
แต่วงมันบินมาหาเรายังไงมันต้องโดดมาหาดิ
โอ้ยมันอยู่ข้างบนพี่ไอ้ตรงระเบียงเนี้ย
เออข้างบนข้างบนข้างบน โอ้ location เล่นลำบากอยู่อะเราสู้มันลำบากอยู่โอ้ฟ้าผ่า ได้ booster ยิงรัว2อันมันจะเป็นยังไงอะกระสุนไม่จำกัด2รอบเหรอ
ผมเอาระเบิดลงหัวมาแล้ว
โอเค
อ่ะดูดิ เฮ้ยมาโดดลงมาโดดลง
โดนแล้วโดนแล้ว โดนระเบิดโดนระเบิดสวย
ดาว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 
ตาย มีตัวซ้ายบนซ้ายบน
ผมมีระเบิดปาไป เอาเดี๋ยววะ กอแตก
ใส่กอก่อน ได้ปะ
ปาไปอีก
ผมว่าผมวิ่งได้ผมว่าผมวิ่ง ไม่ขึ้น จะกอแตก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 
มาแล้วครับ
นัดเดียวนัดเดียวกอแตกแล้วกอแตกแล้วมันยิงพี่อยู่เออนั่นแหละสวย
เฮ้ดาว
ปีนมัน
มาดิสิจ้า
เออ
ขอฟันหน่อยนะ
สวย เออต้องอย่างนี้ trade ยิงก่อแตกแล้วให้เพื่อนมาช่วย ตอนจบไม่เหมือนเดิมไหมหรือเหมือนเดิมโอเคเหมือนเดิม
เหมือนเดิม อุ้ยแต่อยากให้โหมดนี้อยู่ในแบบด่านใหญ่อยู่ในคอมอยู่ในอะไรเงี้ย
เออน่าจะสนุกนะน่าจะวิ่งใส่กันแบบ
คอนเทนต์มากเลยอ่ะโหมดในโมบายเนี่ย
เออ ใช่ใช่เนี่ยแล้วเพื่อนเราออกไปคนหนึ่งไงเห็นไหม โธ่รีบรีบไม่เชื่อมั่นในตัวเรา <laughs> ผมจะติดตามอาร์ตทุกชาติไปเพราะผมขี้เกียจโดด
เต็มหลังคาเลยปะเนี่ยศัตรู
หลังคาเยอะหลังคาเยอะหลังคาเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปแล้วอ่ะ
นะ เออ
เพื่อนรีบอ่ะ
เพื่อนอยากเข้าคุกไง ข้างหน้ามีอุ้ยเยอะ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 ระวังสองตัว สวย
ดาวหนึ่งครับ
ขวาอีกตัวยิงอะไรเนี่ย
ดาวอีกตัว
โอเค
ซ้ำได้หนึ่งผมใส่กรอบแป๊บ
ใส่กรอบเหมือนกันมีกรอบเดียว
อีกตัวยังไม่ได้ซ้ำ
อยู่ข้าง
หายไปไหน
ตัวนี้ ตายตายตาย
โอเค รีบไปเคลียร์บน ยืนอะไรยืนอะไร
โอเคสวย โอเค
ไม่เกาจมูกก็แค่ขี้มูกอะทรงเนี้ย
<laughs>
ยืนแบบวางมือถือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นอะไร
เออคันนิดนึง
ผ่านละ
โอ้ใครโดนอะไรข้างล่าง ข้างล่างมีคนขึ้นมานะทางที่เราอยู่เมื่อกี้มีคนขึ้นมาเพราะว่ามันโดน ไม่หยุดเลย เอ้ยทำไมผมขึ้นสีฟ้าเรื่อยๆเลยอ่ะ เอ้ยผมว่าบั๊กแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยยืนเฉยๆปึ้งขึ้นว่าคุณหลบสายฟ้า <laughs> ฉันยืนอยู่เฉยๆ ฉันหลบตรงไหน
โอ้ยมีคนมาข้างหลังพี่
โอเค สวย
ได้
ได้บูทยิงรัวแล้ว เฮ้ย เหมือนมีคนโดดร่มลงมามีคนโดดร่มลงมา ล้มล้มล้มตายโอเค
เดี๋ยวครับ ผมเคลียร์ไอ้ tower นี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะแอบยิงหัวเรา
snipe เหรอ
ปืนกลครับ
เปล่าหมายถึงอาร์ตมี snipe เหรอ
ไม่มี
โอเคโอ้มันยิงมา ไอ้ข้างหลังเหรอหรือข้างหน้า โดดไปแล้วโดดไปแล้วตัวนั้นโดดไปแล้ว โดดออกขวาสองตัว
หนีเฉย
กระสุนผมไม่จำกัดครับ
เออ
เฮ้ยคนมา
สวย
โอ้ หลบ
ไม่ไหว RPK เล็งช้าเหลือร้าย
เฮ้ยมีใช้ UAV ด้วย
อุ้ยใครยิง
ผมกด UAV
เฮ้ย
หลบหลัง UAV ด้วย
สูงข้างบนพี่
โอเค
โอเคดาวข้างบน
สวย เฮ้ยมีคนโดดลงมาปะมีคนโดดมา
คนโดด
ล้มล้มล้ม
โอเค กระสุนจะหมด
แล้วกดแล้วมันเป็นยังไงสายฟ้านี่ กระสุนมันเป็นสีเหลืองอะกระสุนแรงขึ้นเหรอ
อ๋อมันคือเครื่องกด UAV พี่ แต่มันบอกยังไม่พร้อมใช้งาน
อ๋อนั่นไง อ๋อเห็นอยู่ เห็นตู้แล้วเห็นตู้แล้ว บูทยิงรัวเนี่ยแหละบอกเลยใครโดดร่มมานะบอกเลยกดค้าง
พี่ตึกข้างๆเอสทิศเอส
เห็นละ
ข้างบน เราไปล่ามันเลยไหมล่ะ
ได้หมด โอ้ โอ้บูทยิงรัว ผมได้บูทยิงรัว2อันอีกแล้วอ่ะ กำลังตามกำลังตามกำลังตาม ข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างมี สวยข้างล่างตาย
เดี๋ยวไอ้ข้างบนนี่หายไปแล้ว
ผมฮิวกันเพื่อนล้มเพื่อนล้มมันลงไปหาเพื่อนปะ ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน
โอ้ยผมล้มผมล้มผมโดนโอ้โหข้างบน
โอ้มันมีหลายตี้มากตอนนี้
มันมีกระสุนไม่จำกัด
<laughs> กดค้างเลยดิ ได้อยู่เอ้ยอ้าวตายเลยเหรอ โอเคแปลว่าหมดกูแหลกแล้วเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ใช่ฮะ
UAV ให้
ครับเดี๋ยวผม
แอร์ตายพี่มีแอร์ตายนะพี่มีแอร์ตายนะ โอ้ยฟ้าผ่าอะไรนักหนาเนี่ย
เราเอามันยากมากมันอยู่ข้างบนมุมมันได้เปรียบ
บนสุดอะนะ
ใช่ครับ มันต้องปีนบันไดขึ้นไปแล้วมันดักเลย
พี่แอร์ตายลงปะล่ะ ลงละ น่าจะโดนนะถ้ามันยังอยู่ข้างบนอ่ะ
ผมปีนขึ้นมาแล้ว
ตายลงไปละ โดนโดนโดน โอ้
โดนข้างล่างยิงขึ้นมา
ใส่กอกัน หาตายได้นะชุบได้
โอเคผมกดตายเลย
ตายเลยตายเลย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วจังหวะโดดมาสองตรงนี้หนึ่งตัวเพื่อนสอง โอ้โหกลายเป็นว่าเพื่อนเราลงข้างล่าง โอ้โหไงล่ะ เพื่อนเราซื้อได้เพื่อนถ้าเพื่อนจะซื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าเพื่อนซื้อว่ะ
เอาวะ เอาวะมี option
เออเพื่อนซื้อสอง
นี่ไง สุดยอด
แต่เรามีปืนเรามีปืนพกโอ้โหบอกเลย ว่าสู้ได้แน่นอน
ผมลงขึ้นราคานี้ก่อนมีปืนอยู่
โอเค
ไฟเลฟ3-2 3-2ตอนนี้
โอเค โหผมได้วินเชสเตอร์ <laughs> โอ้โห อยู่ในบ้านเอ้ยผมว่าผมต้องเข้าบ้านว่ะ
เดี๋ยวนะผมมีปืนให้เอากำลังจะ drop
เอาไปเป็นไรไม่เป็นไรเข้าบ้านนะครับ
โอเค
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เออ
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอีก
แล้วมันทำไมมันเป็น
เอาดาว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 ตัวสุดท้าย
ขอปืน
มาจ้า
โอเค ตัวท้ายอยู่ไหนอ๋อโอเค
มาฟันหน่อย
เออฟันหัวมันเออสวยมาก โอ้สุดยอด เดือดอยู่ว่ะ คราวนี้เราออกพร้อมเพื่อนแล้วนะเพื่อนดีเพื่อนดี
เพื่อนเพื่อนเล่นเป็น
เราจะเห็นเพื่อนเป็นแบบเรืองแสงสีฟ้าด้วยนี่
เออเหมือน
เออ
มาร์คขอบไว้ให้ว่าอันนี้เพื่อนเรานะ
เออ เออเพื่อนเรานะอย่ายิงนะ
เจอใกล้ๆก็ตกใจยิงใส่อยู่ดี
เออยิงไว้ก่อน อ้าว เพื่อนเราออกไปแล้วเหลือเราสองคน
เอาแล้ว เอาแล้ว และเกมมือถือมันก็จะอย่างนี้แหละเหมือนเขาอยากออกก็ออกแบบเอ้ยไม่เล่นละไปละ
เออไม่เล่นละเอ้ยแป๊บนึงไปละเอ้ยแม่เรียกพอดีว่ะออกละ
เออ ตรงนี้
โอ้ยฟ้าผ่า อุตเตอร์สอดแนมโหหลายตัวมากหลายตัวมาก ผมไร้เสียงผมไร้เสียง อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับดาวตัวหนึ่งน่าจะกำลังจะชุบกัน
กำลังวิ่งขึ้นไป
วิ่งว่อนเลย
เอาทีละล้มไปตัวหนึ่ง ล้มอีกตัวล้มอีกตัวมีตัวซ้ายตัวหนึ่ง
โอเค
ตัวซ้ายตัวหนึ่ง สวย
เฮ้ยดาว
ต้องคิวให้หมดตัวขวาชุบอยู่ตัวขวาชุบอยู่อาร์ต
เฮ้ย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  โอเค
เกือบไปแล้ว
ไอ้บ้ามันทันมีชุบตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เพิ่งเริ่มเอง
ตัว ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน reload อยู่แป๊บนึง
กอดแตก
วิ่งเข้าแล้ววิ่งเข้าแล้ว
กอดแตก
ไหนแล้ววะ เอ้า
ออกซ้าย
ไวเกินอีกแล้ว
เฮ้ยหายไปไหนวะ
หายไปไหนวะ
นู่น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  ไปตรงเคนข้างเรือ
โอเคกำลังไปวิ่งมาแล้วเห็นแล้วโอ้มันก็วิ่งไวเหมือนกัน
เร็วไป
ตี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 
เออ เร็วเจอเร็วเอากันไม่ลง
เดี๋ยวตีเลยละกัน ข้างบนมีคนปะ
เฮ้ยมีคนอยู่บนเรือพี่บนเรือตัวนึง
โอเคโอเค อ๋อเห็นแล้วตัวหนึ่งสวยได้แหละ โอเค โหเงินเยอะจัดตอนนี้ ซื้อของมาแล้วกันครับเงินเยอะจัด หลบสายฟ้าฟาดเลยวะระเบิดสายฟ้ามันลงข้างหน้าบอกเราหลบ
เราไม่ได้หลบแต่มันลงไม่ตรงเราเอง อุ้ยเสียงข้างหลัง ไปจ้า
สวย
มีปืนอะไรเรา
เอ้า กระสุนหมดแล้วนี่หว่า
โอ้โหลองโบ
อ๋อลืมไปเฮ้ยเขามีคนลงมีคนลงมีคนลง
พี่มีคนโดดมา
โอเค
โอ้
ตาย
ขอปืนดีๆครับ
โดดมาจังหวะดีซะด้วย เฮ้ยเหลือ11คนละบูทยิงรัวอีกแล้ว มาแล้ว speed boost ไปแล้ว
มา speed boost
โอ้ยวิ่งติด มีตัวเดียวเหรอ
ครับผมยืนมึนๆอยู่
โอเคเอา
เหมือนเขาโดนฟ้าผ่าแล้วช็อกอะแบบเฮ้ยอะไรวะ แล้วก็ยืนงง
เฮ้ยข้างบนมีคนนะ โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมดาว
้ my god reload
โอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
ศัตรูมันมีกระสุนไม่หมดพอดี
โอ้โห
มันเพิ่งโดนฟ้าผ่าเลย
มีคนเข้ามาอีก โอ้โห
โอ้โหหน้าหลังเลย
ได้ผมได้ เชื่อผมผมได้
เหลือ5ตัวพี่
อุ้ยมีคนโดน
เอา
ซื้อแล้ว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 
ผมต้อง ลงไปเก็บงานแล้วป่ะเนี่ย
แล้วมีคนอยู่ข้างบนเมื่อกี้น่าจะโดนมาเพราะกลุ่มแอร์ไตลงเมื่อกี้เลย ปืนอย่างแย่ อยู่ข้างบนปะ
ใช่ฮะน่าจะอยู่ข้างบนผมกำลังวิ่งไป เอาไม่มีเหรอ
ได้บูทยิงรัวแล้วกระสุนไม่จำกัดมา ไหนแล้ววะ ข้างล่างแล้วแต่ว่าอยู่ข้างล่างเอ้ย
เงียบมาก
มาแล้วมาแล้วซ้ายเราซ้ายเรา ทางที่เรามาข้างหน้า เออ โอเค
โอเค
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิดมาระเบิดมา
โอ้โหจะชุบได้ผมชุบได้ผมชุบได้สู้มันสู้มัน
อุ้ยอุ้ยผมดาว มันจะตายแล้วพี่
เออตาย มีอีกเหรอ
เหลือ1-1พี่1-1ทีมอื่น
สู้กันข้างล่างมั้ยเนี่ยมันอยู่ข้างล่างมั้ยเนี่ย
เหลือตัวเดียวแล้ว
โอ้ my god
ไม่รู้ไปแอบอยู่ไหน
น่าอยู่ข้างล่าง ต้องดูวงต่อไปอ่ะวงต่อไปบีบไปไหน
บีบออกเถอะโอ้โหไปทางนู้นโอเค
ก็ได้อยู่นะยังไงมันก็ต้องออก เออเนี่ยสอดแนม เอ้า
เจอไหม
อยู่นอกวง
ไม่มีเหรอ
อยู่นอกวง
อยู่นอกวง ผมไม่เห็นเลยในจอผม
นั่นไง
โอ้
โหผมยิงอะไรผมเนี่ย
สาดกระสุ
เออ
นนั่นแหละ นี่ถ้าไม่มีพลังสายฟ้านี่
ไม่มีใจเรียบร้อย พลังสายฟ้าช่วยชีวิตไว้
<laughs>
โอ้โห กดค้างอย่างเดียวเดี๋ยวก็โดนเอง แหมแล้วทำไมโลทำไมเกาะเป็นอย่างนั้นทำไมเกาะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย เกาะบลูทูธ
เออเกาะ
ไม่ต้องใส่กับตัวแค่เอาลอยๆบังไว้ข้างหน้า
เออเท่ๆ634อีกแล้ว เฮ้ยรอบนี้คิวไป4 damage 2,100